สวัสดีครับผม สำหรับโตไปด้วยกันสัปดาห์นี้ มีอะไรอัปเดตบ้างไปชมกันครับ ดูที่ของสวมใส่ก่อนนะครับ อันนี้ผมเซตว่าผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับผม แล้วก็จริงๆภาพรวมสัปดาห์นี้ผมไม่ได้อัพของอะไรเลยนะครับ มีปลด Enchant ไปครับ แต่ว่ามันเพิ่มมาน้อยมาก ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่า Enchant ผมมันไม่ได้ off strength ด้วยนะครับ ถ้าได้ off strength หมดมันน่าจะเห็นผลเยอะกว่านี้ครับ นี้โดยรวมก็เหมือนเดิมครับผม เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมไปโฟกัสที่กิจกรรมเนี่ยครับ พอดีผมอยากได้ชุดนี้นะครับ ก็มันจะต้องเสีย ประมาณวันละหนึ่งแสนเพชรนะครับ เพชรแดงนะครับ มาดูความเท่ของมันกันนะครับผม นี่เลยครับผม อย่างเฟี้ยว ก็คือที่ผมจะเอาชุดนี้เพราะว่า ผมมองว่าไออัปเกรดของนะครับ เราอะสามารถ ซื้อได้อยู่แล้ว เพราะว่าพอมันจบกิจกรรมเราก็มาทยอยอัพเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าไอชุดแฟชั่นเนี่ยมันลงขายไม่ได้นะครับ อย่างเช่นพวกเนี้ยครับ เหมือนที่เราได้มามันลงขายไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากว่าไปอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันทำยังไง แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะ drop มา แต่ส่วนใหญ่อะไอสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยมัน มันลงขายไม่ได้ ผมไม่รู้เขาสุ่มมาหรืออะไรนะครับ เพราะเวลาไปเปิดกาชามันจะผูกกับ ไอ ดี เลยนะครับ คือถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าไอ้ที่เขามาขายกันเนี่ยเขามาจากไหนนะครับ ก็เลยผมก็เลยมองว่าไอ้ชุดแฟชั่นเนี่ย คือถ้ามัน limited เนี่ย แล้วพอมันผ่านไปแล้วอะ เราจะหามันไม่ได้แล้ว หรือว่า อาจจะหามันได้อีก แต่ว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็เลยมองว่าผมเอาชุดดีกว่า ผมจะเพิ่มค่าประกายด้วยครับ อันนี้นะครับ ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบผมได้ เอช พี เพิ่มอีก สองพัน นะครับ แล้วก็เรื่องชุดวานะครับผม ที่ผมหยิบชุดวากลับมาใช้ก็เพราะว่า ตอนนี้ base level ผมเลเวลหกสิบแปด แล้วนะครับ ผมสามารถลงมูลได้นะครับ ซึ่งไอ้มูลเนี่ย มันตีแรงมากๆ ขนาดตีธรรมดาผมเกือบตายเลยครับทีเดียว ผมก็เลยใส่เซตวาดีกว่า แล้วก็ผมมองว่าผมจะโฟกัสที่ ชุด ชุดป้องกันแล้วนะครับ เพราะว่าจะได้เอาเลือดมาเยอะๆ เวลาลงมูลมันจะได้สบายขึ้นนะครับ ตอนนี้เลือด สองแสนสาม นะครับ ถ้าเอาสัตว์เลี้ยงออกมาก็อยู่ที่ สองแสนห้า กับ สองแสนหก นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน้อยสำหรับ Knight นะครับ ก็เลยอาทิตย์ถ้าหมดกิจกรรมเนี่ยครับ ผมจะโฟกัสที่ การทำเลือดแล้ว แล้วก็ออฟเมลนะครับ ก็เพิ่ม เอช พี กับ damage ครับ การตีบวกนี่ผมขอพักยาวๆเลยกัน ไอ้บวกบวกเจ็ดขึ้นไปเนี่ย ผมขอพักยาวๆเลย เอามาตีบวกพวกชุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็ภาพรวมก็มีเท่านี้ครับผม แล้วก็อาสำหรับใครสงสัยมอไซค์นะครับ ก็จากกิจกรรมนี้ครับ ได้มาเจ็ดวัน ใส่เท่ๆไปเจ็ดวันก่อนนะครับ ก็โดยรวมก็มีเท่านี้ครับผม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสำหรับสายฟรีนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามทำมาให้ดูนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ